แหลกกันงามๆอีกแล้วมือนี้
อีจวก
ใส่งามๆ
อืม
เหลืองอุ้ยเลยอุ้ยเพิ่นตื่นเสียงนี่เหี่ยว
เหี่ยวเหี่ยวเหลืองเอเฮ พี่น้อง
นี่ใส่บิ๊กๆอีกแล้วครับอุ้ย
เหลืองเอเฮเลย
แล้วนี่
ปาดกบแถวนี่
เอ้ย ลงทง แต่ปานท่าขี้มินไว้
จวก
แต้มที่สี่มาแล้ว นี่มาแล้วแต้มที่ห้า
อี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุภูสุคน นี่ก็พอตะเพียงกระยาดทงไทยอีกมือหนึงครับ หาอยู่หากิน มื้อนี้ก็เชิญซุ่มไปทัวร์คือเก่าแล้วครับ ลืมก็ตะเพียงกระยาดว่ามื้อนี้สิมานบ่มานครับ ท่านอยู่บ่โอ้ แม่ใหญ่ๆตรงๆอีกแล้ว เพิ่นไถหลาย สงสัยไปอยู่งานเขาเจ้าไถเขียด ไต่กลางคืนอาจสิเห็น มาแล้วเต็มแรงแข่งมันของเฮามื้อนี้ ญาติสงสัยคือหูกับปู
โอ้เจ้าจ้อยนี่หน่อย
หูน้อยๆลงไปครับ ถ้าจะได้งาดอกเบิง
เดี๋ยวก่อนเด้อ ขี้ดินออกก่อน
เต็มแหลกใส่งามๆครับ สงสัยหูหน่อยๆว่าแต่เว้นง่ายกบ
อืม อืมจนบ่อยากขึ้นมาอีก
อุ้ยใส่แหลกกันงามๆอีกแล้วมือนี้
อีจวก
ใส่งามๆคือเก่าครับเต็มแหลกแห่งมัน
แหกมันของกบเนาะ
เอาละครับแต้มแรกของวันนี้
มันมัน
ใส่งามคือเก่าครับ
มัน ออกมา
มาแล้วตัวที่สองแต้มที่สอง เพ่งมันอีกคือเก่าครับนี่ เปิดขึ้นเห็นดังเพิ่นเลยครับ
อืมตะเพ่งมันอีกคือเก่าตะเพ่งกับพึ่งพ่อ
เปิดขึ้นเห็นดังเพิ่นเลยครับนี่ เปิดปากไว้สักมีแล้วครับ ใส่งามเลยตัวนี้
อืม
เหลืองอุ้ยเลยอุ้ยเพิ่นตื่นเสียงนี่เหี่ยว
เหี่ยวเหี่ยว เอา
เหลืองหุยเลย
นี่ อุ
นี่ใส่งามกว่าตัวแรก้อีก
ย เหลืองเอเฮ พี่น้อง
นี่ใส่บิ๊กบิ๊กอีกแล้วครับอุ
เหลืองเอ้เฮเลย
ย ใส่งามคือเก่า
โอ้
บุ
โห
ย ฮะ
เบิ่ง
มันแล้วครับมันแล้ว ยกเต็มไง ให้บางๆนะครับทางหลังเพิ่น
มันมัน
มาแล้วแต้มที่สองตรงก็ตัวแรกอีกครับ
แม่นจ้ะ มีตัวตรงตั่วอ้วน
นี อาจไรคูเขียดทั้งผู้ที่ท่านอีกบ่ครับ
ท่านอีกแล้ว ท่านอยู่ ท่านอยู่จ้า
ขาเลี้ยงอุ้ยหูขาเลี้ยงอุ้ยหุย
อู้เขียดกับแม่ใหญ่เนาะ
อย่าว่าเขียดเขาไง
การออกเขียดเขาง่าย ง่ายตัวนี้
เขาไงปานกบ
อู้ อุ้ย บ่อยากออกมาอีก เห็นเพิ่นเขาง่ายล่ะ
นี่งามเขียดเขาง่ายก็งามครับ
อุ้ย เนาะ
อาญาตตาเพ็งหมานอีกแล้ว แต้มที่สองแต้มที่สอง
มาแล้วนะตะเพ่ง
หมานแล้วหมานแล้ว เคลียร์ป้ายเกียวถือน้อยๆต้องชอกตัวไปส่งคือกันหน้านี่ปะ
ก็ทิ้งหมาเนาะ
ตบเพิ่นแล้วเพิ่น ตบแล้วเพิ่นก็ตื่น
นี่สีไล่คูบัวท่าน
อู้ อู้เตอ
อู้งายงามเนาะ
ง่ายงามง่ายใหญ่อยู่ครับ
อู้งายงาม
รุ่นรุ่นรุ่นตัวซ้ำมึงนึงบ่แต่กบงานนี่มันเห็นตัวแรกแล้วตัวงามนี่
ตัวงามเฮียงเนาะ
ตัวนี้ก็ง่ายไง
อ้ย
อุ้ยุ น่าจะ
อุ
อุ้ยลงไป้เลิก
ย
น่าจะตัวงามนี่นี่ น่าจะพอใส่ใหญ่เลยอุ้ยใส่งามอ้ยู่
อุ ย
อุ้ย
งามงาม อุ้ยคือเลือกแก
ใส่งามใส่ใหญ่อีกแล้ว
อุ้ยตะเพ่ง แกบ่ได้
ใส่งามๆตรงๆเลยครับแต้มที่สาม
มาแล้วจ้า
งาม
มาแล้วพี่น้อง
งามกว่าตัวที่สองอีก
อือ
นี่ใส่บิ๊กๆอีกแล้ว นี่
ปาดกบแถวนี่
อือ ลงทง แถวนี้ทองไล่หมด
เนาะ
ไล่ตั้งแต่ข้อหอดข้างเลย
ติดตัวใหญ่เนาะ
สุดยอดครับ ใส่งามขึ้นมาเรื่อยๆ
ใหญ่บิ๊กบิ๊ก
ตามลำดับมาเลยครับ
นะพี่น้อง
โอ้
<laughs> ตึงลงตึงลงตึงลงตึงอีกแล้ว
สามแต้มบนต้นเลยบัดนี้เพราะว่ากบสองแต้มนี่ตัวงาม มาแล้วครับ
หนังยางอ่อนตะเพียง ที่ขาดแล้ว
เคลียร์ไปเรื่อยซุ่มไปเรื่อยจังซี่แหละครับพอทำเลเพิ่นเป็นตะลง มือหมานมือบ่หมานเนาะครับ เลยพอปนพอแกงก็ถือว่าดีแล้ว เอาอีกแล้วยาอาตะเพ็งหมานอีกแล้ว เปิดขึ้นก็ยุดท่านี้เลยแหละครับ ให้บ่จอดว่าแต่คุยกับปู เพิ่นก็ซองเบิ่งก่อน เห็นแต่ดังเพิ่น ใส่งามๆคือเก่าแล้วครับ มามาญาติ แต้มที่สี่ของเฮาแล้วมัน
ตะเพ็งหมานเนาะ
แต่แต้มที่สามของตะเพ็ง
<laughs> มื้อนี้ยกให้ตะเพ็ง
โอ้ตื่นเหี่ยวอีกคือเก่าแล้วครับ อุ้ยแม่นี่แม่เหลืองอุ้ยหุยเลย
อุ้ยเหลือง เหลืองเอเฮ
เหลืองปานขี้มิน
เดี๋ยวก่อนเด้อ เดี๋ยวก่อนเด้อ อาจจะตินเด้อ
เหี่ยวท่วมเหี่ยวท่วมดังอย่าคล้องเลย
เอาเอาได้จำนี่แหละ
บังบังเงาบังบังเงาบัง อืม สัตว์จนน้ำท่วมดังเหี่ยวท่วมดังเพิ่น แม่นี่เหลืองอุ้ยหุยเลยครับ นี่อุ้ยปานท่าขี้มินไว้
จวก
แต้มที่สี่มาแล้ว
มันมาน ตาเพ่งมานยายอาจบ่ท่านมาน
<laughs> เหี่ยวเต็มง่ายคือเก่า หนักตึงๆขึ้นมาแล้วสี่แต้ม เขียดบ่ทันมานครับมื้อนี้บ่ค่อยพอเขียด ต้นถึงสิบตัวอยู่มั้งเขียดเนาะ
ค่อยได้บ่ได้ทายเด้ เจ้าไปเคลียร์งานพุ่น หลายโตอยู่เขียด
ตะเพ็งมานอีกแล้วเด้อญาติ ญาติบ่ทันมานอยู่มาแล้วแต้มที่ห้า
วันนี้ยกให้ตะเพ็ง นี่
ตัวนี้อ่อนตุปุตัวนี้บ่ทันเหี่ยวอยู่
อุ๊ย
บนตุปูรับเลย นี่มาแล้วแต้มที่ห้า
ตรงตรงตรง มา
ถูกไหม
หางรุดมือ
เดี๋ยวกระตัวงามครับ อึ๊บอู้เขียนแหนบงามๆเลยครับ อืม
โอ้โห
แหนบตรงๆได้อยู่ เขียนโน่ก็พ่อปนแล้วล่ะครับ
เนียนจ้ะ
มื้อนี้มันอยู่ก็พอก็ได้หาแต้มแล้วครับ มันก็เมื่อวานเมื่อวานปล่อยถิ่มตัวหนึ่ง <laughs> อยากพอเขียนอีกแล้วครับ
เป็นพอหมดเลย
นั่นนี่ทองขาวแผ่ๆอยู่นะ
อืม
ทองขาวจั๊วะ
ตัวงามๆเนาะ
หน้าเจี๊ยะ สรุปประมาณของเข้ามือนี้ครับ อยากอดโตนเลย
โลกเออ
กบหาแต้ม
กบทั้งเขียดเนาะพี่เนาะ
เขียดกระทายแน่บ่ได้ทายแน่นะครับ
หลายจะบ่ได้ทายแหละคบไผคบมัน
เขียด เขียดอยู่คนละงาน เขียดอยู่คนละงานนำ มื้อนี้ถือว่ามันอีกมื้อนึงนะครับ
สุดยอดเลย
ถึงน้ำมื้อนึงมันก็เต้นดงเดงดงเดงดงเดง เพื่อนะ นี่ก็ถือว่ามัน ส่วนนี้กบหายากกบเขียดหายากนะครับแต่ทำนี้ถือว่าสุดยอดละ ก็ว่าแล้วครับ คนหลายๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจตาเพ่งกระยาดขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ
กลับบ้านละค่ะ
คลิปนี้ ครับคลิปนี้ มันสุดยอดแล้วครับนี่ กันในคลิปหน้าสวัสดีครับ
คลิปหน้าพบกันใหม่เนาะจ้ะ อื่นเจอกันนะคะ